การบริโภคเนื้อไก่เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่หลากหลายวิธีนะครับซึ่งแต่ละประเทศ มันก็จะมีรูปแบบในการบริโภคที่ไม่เหมือนกันทีนี้รูปแบบของการบริโภคเนี่ยนะครับการที่จะเลี้ยงไก่ให้ได้ตามที่ผู้บริโภคต้องการเนี่ยนะครับมันต้องย้อนกลับมาว่ากระบวนการในการเลี้ยงเลี้ยงยังไง นะครับสำหรับโปรแกรมในการเลี้ยงไก่กระทง ถ้าเป็นการเลี้ยงไก่กระทงเพื่อการค้าเนี่ยนะครับเขามักจะใช้ระบบการเข้าออกพร้อมกัน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า all in all out all in ก็คือเข้ามาพร้อมกัน all out ก็คือ จับออกพร้อมกัน การนำเข้าไก่พร้อมกันแล้วก็การจับออกพร้อมกันเนี่ยนะครับมันจะมีข้อดีก็คือว่าประการที่หนึ่งก็คือว่าทำให้การสุขาภิบาลแล้วก็การป้องกันโรคเนี่ยกระทำได้สะดวก เพราะว่ามันจะต้องมีการล้างทำความสะอาดโรงเรือนแล้วก็มีการพักโรงเรือนนะครับซึ่งการล้างทำความสะอาดแล้วก็การพักโรงเรือนเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีระยะที่เหมาะสมนะครับก็คือระยะพักโรงเรือนควรจะอยู่ที่ไม่น้อยกว่าสิบสี่วันด้วยเหตุผลเพราะว่า เมื่อเชื้อเนี่ยนะเมื่อเชื้อโรคอยู่นอกร่างกายสัตว์เนี่ยนะครับมันจะโดนกลไกตามธรรมชาติในการฆ่าเชื้อโรคแล้วมันก็จะตายไปโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งเชื้อแต่ละชนิดเนี่ยนะครับมันจะอยู่นอกร่างกายของสัตว์หรือว่าอยู่นอกร่างกายของสิ่งสิ่งมีชีวิตได้เป็นระยะเวลาที่แตกต่างกัน เชื้อบางชนิดอยู่นอกร่างกายสัตว์ได้แค่สี่สิบแปดชั่วโมงบางชนิดยี่สิบสี่ชั่วโมง บางชนิดสองสัปดาห์ แต่บางชนิดอาจจะยาวกว่านั้นแต่มันมีไม่กี่ชนิดที่มันยืนยาวกว่านั้น นะครับ ระยะเวลาในการเลี้ยงมันจะขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาด ซึ่งความต้องการของตลาดเนี่ยนะครับมันก็จะมีความต้องการตั้งแต่ไก่ที่มีน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม สองกิโลกรัม สองจุดแปด สามกิโลกรัมหรือสี่กิโลกรัมอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความต้องการของตลาดนะครับซึ่งโดยปกตินะครับการเลี้ยงไก่ที่มีน้ำหนักน้อยหรือว่าจับจำหน่ายที่อายุน้อยๆเนี่ยนะครับก็มักจะเป็นไก่ที่เขาจะนำไปทำเป็นไก่ย่าง หรืออาจจะเป็นไก่ที่นำไปขายทั้งตัว ซึ่งการนำไก่ที่ไปขายทั้งตัวเรามักจะพบในตลาดท้องถิ่นตลาดชุมชน นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงอีกแบบมันก็คือเลี้ยงให้ไก่มีน้ำหนักมากอันเนี้ยเขามักจะนำไปชำแหละแยกเป็นชิ้นส่วน แล้วนำไปเป็นเนื้อไก่ที่อาจจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น อย่างเช่นเป็นเนื้อไก่ปรุงสุกนะครับเป็นไก่ย่างนะครับไก่ย่างคือไก่เสียบไม้ย่างหรืออาจจะเป็นปีกไก่นะครับที่เป็นปีกบนปีกกลางปีกล่างอันนี้ก็แล้วแต่ น่องก็เหมือนกัน นะครับแต่ละชิ้นหรือว่าแต่ละอวัยวะเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันหมดนะครับอันนี้คือ สิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำหนักของไก่ที่จับจำหน่ายเนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ นะครับแล้วง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเราเป็นโรงเชือดเนี่ยหรือว่าเป็น บริษัทที่เขาทำผลิตภัณฑ์พวกนี้เขาจะรู้เลยว่าถ้าต้องการน่องสองร้อยห้าสิบกรัมต่อน่องเนี่ยมันต้องมาจากไก่ที่มีน้ำหนักมีชีวิตเท่าไหร่ เขาคำนวณได้นะครับซึ่งการคำนวณลักษณะอย่างเงี้ยนะครับคนที่คำนวณได้เก่งก็คือโรงงานชำแหละ เขาจะรู้นะครับเพราะว่าโรงงานชำแหละเนี่ยเวลาเขารับออเดอร์ เขารับออเดอร์มาว่าจะต้องส่งน่องขนาดเท่านี้กรัมให้เขาเป็นจำนวนกี่น่องกี่กิโลต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปีเขาจะมีออเดอร์ลักษณะอย่างนั้นแล้วโรงงานชำแหละเนี่ยเขาจะต้องออเดอร์ไปยัง ผู้เลี้ยง ว่าต้องการไก่ที่มีน้ำหนักเท่าไหร่จำนวนกี่ตัว คิดย้อนกลับหมดเลยนะครับพวกนี้มันจะคิดย้อนกลับหมด นะครับ อันนี้คือหลักคิดนะครับแต่ของคุณเอาแค่วิธีการเลี้ยงก่อนนะครับสุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีการศึกษาซากชำแหละซากแล้วคุณจะรู้เลยว่าปีกเนี่ยนะครับมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวแล้วถ้าเกิดมีปีกขนาดเท่านี้มันจะต้องมาจากไก่น้ำหนักตัวประมาณเท่าไหร่ แล้วไก่แต่ละสายพันธุ์จะมี สัดส่วนที่ไม่เท่ากัน